อันนี้คือเจ้าส้มนะครับเจ้าส้มเป็นลูก ไก่นะครับที่ผสมเพาะพันธุ์ นะครับ ก็ นำมาเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็รุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้านุ่มนิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ รุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้านิ่มประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ เป็นไก่สีกรดนะครับไก่สีกรด แล้วก็คล้ายๆ ตรง ขนตรง ตรงหน้าอกนะครับคล้ายๆเป็นโนรีด้วยนะครับ หงอนดีครับหงอนดีนะครับหงอนชิดกระหม่อมดีนะครับขาเหลือง ขาเหลืองปนดำนิดนึงปากเหลืองปนดำนิดนึงนะครับ หางก็ ออกโทน สีขาวนะครับปีกก็มีขาวบางส่วนนะครับ ก็ลูกสาวเรียกว่าเจ้าส้มนะครับเจ้าส้ม นะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลนะครับ แต่น่าจะโตได้สุดน่าจะไม่เกิน สองจุดห้า นะครับ ตอนนี้กำลังมากิน หญ้าอยู่นะครับ เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาตินะครับช่วงเล็กก็ขุนอาหาร นะครับ ตัวนี้ก็เคยดูแล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้พอสมควร นะครับตั้งแต่ ประมาณสักยังเป็นแบบ สามสี่ เดือนนะครับ สามสี่ เดือนนะครับ ก็รอดูต่อไปครับติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ รูปร่างก็โอเคอยู่ครับหนาดีนะครับ หุ่นบึกดีนะครับหุ่นบึกดี นะครับตัวนี้หุ่นบึกดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าส้มส่วน ตัวนี้นะครับเจ้านุ่มนิ่มนะครับ มีพี่ๆเพื่อนๆทักมาว่า แบ่งให้ได้ไหมนะครับตัวนี้ อพอไปเล่าให้ลูกสาวได้ยินนะครับได้ฟังปรากฏว่า ไม่ยอมครับ ร้องไห้เลยไม่ยอมนะครับไก่หนูไก่หนูครับตัวนี้นะครับเจ้าส้มนะครับ ก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะยังไม่ยอมนะครับ <laughs> ตอนนี้ครับก็ปล่อย อดูไปก่อนนะครับสักระยะหนึ่งก็ให้มันเต็มหนุ่ม ก็จะ เอามาให้ดูให้ชมอีกนะครับ ให้ดูเพลินๆนะครับสวยๆงามไปนะครับ อากาศช่วงเย็นๆนะครับหน้าฝนนะครับมากิน อ่าอันนี้ ต้นหญ้าแห้วหมูครับหญ้าแห้วหมู นะครับแห้วหมูคนที่เลี้ยงไก่จะรู้ดีนะครับสรรพคุณ อ่าเยอะแยะบำรุงกำลังวังชานะครับ อันนี้หญ้าแห้วหมูนะครับ ก็ถ้าคนเลี้ยงสมัยก่อนเวลามา ครอบสุ่มขังพ่อพันธุ์นะครับหรือไก่หนุ่มๆก็จะให้นะครับ เลือกบริเวณตรงที่มี หญ้าแห้วหมูนะครับ มันจะช่วยเรื่องของ พวกวิตามินต่างๆด้วยนะครับ แล้วเฉพาะตรงที่หัวมันนะครับตรงหัวข้างล่างใต้ดินเนี่ยมีสรรพคุณ เยอะมากครับมาดองน้ำผึ้งให้กินเนี่ยกำลังวังชาแล้วก็ ช่วยเรื่องของน้ำขนด้วยนะครับ อันนี้ก็คือไก่นะครับหนุ่มๆนะครับมาให้ดูอันนี้ก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ที่ เป็นไก่ที่ส่วนหนึ่งคือเลี้ยงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะครับ ส่วนนั้นเป็นเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ คลิปหน้าพบใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ